วันนี้เราจะมา สาธิตการใช้งานของตัว Thermal Camera FLIR TG Series นะครับผมก็รุ่นนี้จะเป็นในส่วนของโมเดล FLIR TG 267 นะครับมีฟีเจอร์ก็คือความละเอียดอยู่ที่ 160 คูณ 120 พิกเซล ช่วงการวัดสูงสุดอยู่ที่ 380 องศา สามารถบันทึกภาพได้สูงสุดก็คือ 50,000 ภาพ มีในส่วนของตัว Transfer USB แล้วก็ Bluetooth Connection นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายใน Unbox กล่องนี้มันจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผม อันดับแรกเลยครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแมนนวลนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะมีกระเป๋าแล้วก็มีตัวเครื่องอยู่ด้านในนะครับ อันถัดมาเป็นสายชาร์จ Thermocouple Type K เป็นตัวสายห้อยแขนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นสายสะพาย นี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันนะครับว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับก็จะมี ตัว Thermal Spot นะครับ แล้วก็ IR Camera ครับผม แล้วก็เป็นตัว Digital Camera ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Laser Pointer ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว LED ครับผม แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของปุ่มที่เอาไว้ใช้แคปภาพนะครับผม แล้วก็หมุนกลับมา ด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของจอ LCD แสดงผลครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดปิดเลเซอร์ครับผม แล้วก็เป็นปุ่ม back กลับแล้วก็เป็นปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนี้จะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ ในส่วนของตัวด้านบน ครับก็จะมีในส่วนของช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่หรือว่า transfer ข้อมูลนะครับแล้วก็ ช่องสำหรับเสียบตัว Thermocouple Type K ครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของตัว FLIR TG Series กันนะครับผมเริ่มแรกเลยครับเปิดเครื่องกดค้างไว้ประมาณ2วินะครับ ครับ อันนี้ก็จะเห็นหน้าจอปรากฏขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวอุณหภูมิ แล้วก็ตัว spot นะครับ อุณหภูมิในที่นี้ก็คือบริเวณ spot ตัวนี้นะครับผม เราไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Laser Point นะครับ ถ้าเรากด 1ครั้งก็จะมีสัญลักษณ์ เลเซอร์ออกมา ครับ ในส่วนของเมนูก็กดปุ่มตรงกลาง1ครั้งครับ หน้าจอก็จะบอกวันที่เวลาแล้วก็จำนวนของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ฟังก์ชันแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของแกลเลอรี่นะครับ ก็จะเป็น ดูภาพที่เราได้บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันที่2ก็จะเป็นในส่วนของ Image Mode นะครับ เราเลือกว่าจะเป็นภาพ Visual หรือว่าเป็นภาพThermal นะครับ อันที่3อยู่ในฟังก์ชันของ Image Mode ก็จะเป็นในส่วนของตัว Color ฟังก์ชันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Light นะครับ ก็คือเป็นเปิดปิดไฟ LED นะครับด้านหน้า นี่นะครับ ฟังก์ชันถัดมาก็จะเป็น Setting นะครับ ก็จะมี Setting อยู่ 3 หัวข้อนะครับ ก็จะเป็น Measurement นะครับ ตัวนี้ก็คือ Center Spot นะครับ เราสามารถ เปิดปิด Center Spot ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ภาพ Thermal อย่างเดียว จะไม่มีตัว Spot แล้วก็อุณหภูมิบอก ถัดมาก็จะเป็นค่า emissivity นะครับ เป็นค่าของในส่วนของการแผ่รังสีของวัตถุที่เราจะใช้วัดนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 4 ค่าด้วยกันนะครับ 2 3 สำหรับค่าที่ 4 นี้จะเป็น custom value นะครับ เราสามารถเลือกได้เองนะครับ ปรับค่าได้เอง ครับ ปรับขึ้นปรับลงได้เองครับ ฟังก์ชันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว thermocouple นะครับ เปิดใช้ฟังก์ชัน thermocouple นะครับก็จะขึ้น TCOL เรายังไม่ได้เสียบ ถ้าเราเปิดมาแล้วเราก็เสียบ เข้าไปครับ ค่าอุณหภูมิของตัว thermocouple ก็จะโชว์ ครับ ถัดมาก็จะเป็น device setting นะครับ ก็จะมีในส่วนของเปิดปิดบลูทูธ แล้วก็เปิดปิดเลเซอร์ แล้วก็เพิ่มความสว่างหน้าจอ แล้วก็ตั้งเวลาปิดเครื่องอัตโนมัติ 5 นาที 15 นาที 30 นาที หรือว่าไม่ต้องการให้มันปิดอัตโนมัติ ครับ แล้วก็ setting ที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของ general setting อันแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของเปลี่ยนหน่วยการวัดครับ จะเป็นองศา C หรือว่า Fahrenheit ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ date and time ก็ตั้งค่าวันที่เวลาครับทั่วไป ถัดมาก็จะเป็นภาษา ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นโมเดล Serial Firmware Version อะไรพวกนี้ครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของบริษัทโรงงานอยู่ที่ไหนอะไรไงครับ ผลิต Made in อันสุดท้ายก็คือ Factory Reset ก็คือเป็นการ Reset เครื่องครับผม ก็ ส่วนสำหรับการแคปภาพนะครับผม กดปุ่มด้านหน้า1ครั้งนะครับ นี่ครับ ภาพที่ถ่าย เข้าไปดูก็กดตรงกลางแล้วก็ที่แกลเลอรี่ครับเราก็จะเห็นภาพที่เราถ่าย เดี๋ยวผมจะทำการส่งภาพนะครับที่เราบันทึกไว้ในตัวเครื่อง TG Series นะครับ มายังสมาร์ทโฟนนะครับผม โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ FLIR 2 นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิด ฟังก์ชัน Bluetooth ครับ นี่ครับสัญลักษณ์ Bluetooth จะขึ้นแล้วครับ แล้วก็มาที่แอปเราก็จะเห็น โมเดลขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ Connect ครับผมนี่ครับ เราก็จะเห็นค่าอุณหภูมินะครับ Real Time ที่หน้าจอ ครับ แล้วเราจะมาส่งภาพที่เราถ่ายกันนะครับผม เข้ามาที่แกลเลอรี่นะครับผม แล้วก็เลือกภาพ ครับ แล้วก็ กดตรงกลางเลือก Send นะครับ ครับ ตอนนี้คือเครื่องกำลังส่งภาพมาที่สมาร์ทโฟน ครับ แล้วก็ back กลับไป แล้วก็มาที่ Library ครับ เราก็จะเห็นเนี่ยครับ นี่ครับ ภาพที่อยู่ในตัวเครื่องถูกส่งมายังสมาร์ทโฟนแล้วครับ เราก็สามารถใส่ นะครับแล้วก็ create เป็น report ก็ส่ง